ตรแรกตอกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลาแตกตอกแตกตอกแตกตอกแตกตรแรกตอกแตกชูวับชูวับแตกตอกแตกตอกแตกตอกแตกตรแรกตอกแตกลานลานลาแตกตอกแตกตอกแตกตอกแตกตรแรกตอกแตกชูวับชูวับแตกตอกแตกตอกแตกตอกแตกตรแรกตอกแตกลานลานลาแตกตอกแตกตอกแตกตอกแตกตรแรกตอกแตก
เล็บมือกะบ่ได้ดำจ้ะเพราะบ่เคยมีเล็บ อืม ตัดตลอดเล็บมือนะอืม อืม เล็บมือก็ไม่ได้ยาว เล็บมือก็สั้นค่ะ
ปล่อยนี่เล็บมือยาว
อืม
แต่ยาวก็สะอาด ไม่ได้สกปรกยาว แต่ดูดีนะ
คุณ คุณดูแล้วคุณไม่อยากคุณขี้เดียจก็เรื่องของคุณ แต่ฉันคิดว่าคุณอยากมากกว่า เพราะคุณทำไม่เป็น ถึงจะทำเป็นก็ไม่อร่อย ไม่เหมือนฉันทำเข้าใจโอเคอืมเนาะเป็นไง
โอเค
อืม ต่อให้ทำเป็นก็ไม่อร่อย เพราะไม่มีฝีมือในการทำอาหาร ดิฉันน่ะมีวาสนามีบุญจ้ะเพราะฉันทำเป็นทุกอย่าง อืม
เนี่ยเจ้าสิยำอันนั้นเหรอวะยำตีนเหรอวะลวกซะก่อนตัวลวกซะก่อนนะอ่ามันจะได้สุกนะ
บอกลวกก่อนบอก
เออเขา
ไม่ได้ย่ำเลยบอก
บ่แล้วเจ้าสิยำเลยบ่เนี่ย
เออ
อ้าวบ่ได้ลวกบ่
มาแล้วถามมันบอก
เขาต้มไก่แล้วเขาก็สิข้างหม้อ
บ่หูอันนี้นะทีนี้บอก เออกูบอกกูเดินย่ำเลยได้อุ่น
มันอันนั้นซื่อๆได้นี่นะ
โอ้ติ
ลวกก่อนเนาะแล้วละหม้อ
ก็บอกแล้วว่าเออมึงรู้จักเนาะเห็นว่ากันนะ
เออ
มาเด้อ
อีช่างน่ะบ่ซองเก็ตอันนี้
บ่ได้ต้มธรรมชาติหมกครัวแล้วก็ต้มโลด
อืม ธรรมชาติโพดดอก ปกติต้มเขาก็ซอกเก็ต
ล้างปากมันพอแห้งอืมแซ่บ
หอมก็บ่ซอยใส่อีก
อืมธรรมชาติจะประแดกดิฉันน่ะมีวาสนามีบุญจ้ะ เพราะฉันทำเป็นทุกอย่าง อืม เพราะฉันทำเป็นทุกอย่าง